สนับสนุนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
16 ปี
อี
แห่งความหลั
เสียงดีแล้วยังหล่ออีกอะค่ะเอาพวงมาลัยไปเลย
ง อ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณแม่ยก
โอ้โห
ขอบคุณ
ร้องเพราะขนาดนี้เนี่ยไปเรียนดนตรีที่ไหนมาคะ
โอ้แน่นอนอยู่แล้ววันนี้พอดีว่าพี่เนี่ยไปเรียนดนตรีมากับคุณครูที่เป็นกูรูทางด้านเพลงลูกทุ่งอ่ะ
โอ้โห แต่ว่าพี่จะร้องเพราะมากกว่านี้นะคะ
ใช่ เดี๋ยวน้องน้องน้อง
ค่ะ
ไม่มีแบงค์เลยเหรอ มีแต่พวงมาลัยเฉยๆเหรอ
อ๋อแน่ใจไปค่ะ
จ้า ว่าไง
เสียงดีขนาดนี้นะคะสมควรจะได้รับการเรียนที่ต่อยอดค่ะเพื่อที่จะได้ร้องมากขึ้นจะได้เป็นซุปเปอร์สตาร์ถ้าอยากจะร้องเพลงเพราะแบบพี่ก้าวนะคะต้องตามไปกับพี่เมี่ยงค่ะวันนี้พี่เมี่ยงจะพาน้องๆนะคะไปคณะดนตรีและการแสดงมหาวิทยาลัยบูรพาสถาบันชั้นนำด้านดนตรีและการแสดงบนรากวิถีไทยสู่สากลในปรัชญาศิลปะภิวัฒน์สร้างมรดกชาติและปัญญาค่ะโอ้โห
ครับ จริงสิ ครับผม
ว่าแล้วเราก็อยากร้องเพราะบ้างนะ
ถ้าอยากจะร้องเพราะก็ต้องไปเรียนคณะนี้เลย
โอเคงั้นไปเลยนะคะกับช่วง Openhouse Onair
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Open House on Air กับพี่เมี่ยง พิธีกรสุดหล่อใจดีมีตังค์มีสไตล์และมีโหนดคนเดิมนะครับ วันนี้นะครับพี่เมี่ยงเนี่ยพาน้องๆมาอยู่ที่คณะนี้ครับ คณะดนตรีและการแสดงของมหาวิทยาลัยบูรพา ที่คณะนี้นะฮะเขาว่ากันว่าเป็นคณะที่รวมทุกศาสตร์การแสดงทั้งในเรื่องของการแสดงและก็ในเรื่องของดนตรีเอาไว้ในที่ที่เดียวไม่ว่าจะเป็นทั้งดนตรีไทยการแสดงบัลเล่ต์หรือเต้น contemp หรือเต้นไทยรำไทยอะไรนะฮะรวมไม่หมดเลย จะจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวมารู้คำตอบไปพร้อมกับพี่เมียงดีกว่าครับ ตามมาเลย เอาละครับน้องๆ ตอนนี้นะครับพี่เมี่ยงอยู่กับอาจารย์สัญชัยเอื้อศิลป์คณบดีของคณะการดนตรีและการแสดงครับ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ อาคารนี้ใหญ่มากเลยฮะอยากจะทราบประวัติความเป็นมาของคณะนี้นิดนึงฮะ
คืออย่างนี้ครับคณะดนตรีและการแสดงเนี่ยครับประมาณสักเมื่อปี
ครับผม
2535 ประมาณนี้ครับเราอยู่กับคณะศิลปกรรมศาสตร์มาก่อนโดยปกติแล้วในหลักสูตรที่สอนด้านดนตรีและการแสดงในประเทศของเราครับจะแยกเช่นคณะดนตรี
ครับผม ก็เป็นดนตรีไปเลยใช่ไหมฮะ
ชายคณะ ศิลปกรรมศาสตร์ก็แยกกันโดยเอกเทศมากก็เลยคิดว่าเราอยากจะให้บางแสนเป็นแหล่งใหม่ก็เลยทดลองเขียนหลักสูตรรวมกันเป็นบูรณาการหน่อยๆฮะ
ครับผม
ชื่อว่าดนตรีแล้วก็การแสดง
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยอยากจะทราบครับว่าการที่เราจับคณะดนตรีกับคณะการแสดงมารวมกันอย่างนี้ครับมันทำให้เราเกิด element อะไรใหม่ๆขึ้นมาไหมฮะ
โอ้มากพอเราทำรวมกันนะครับมันก็เลยมีทิศทางใหม่คือเด็กดนตรีไทยสามารถมาเรียนวิชาการแสดงบางอย่างได้พอมันเรียนข้ามศาสตร์ไปข้ามศาสตร์มามันเกิดการทดลองงานใหม่ๆนะผมก็เลย คุยกับผู้บริหารของมหาวิทยาลัยท่านก็เห็นว่ามันมีโอกาสเติบโตทางวิชาการ ก็เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2557 นะครับก็ได้อนุมัติจากสภามหาวิทยาลัยให้จัดตั้งเป็นคณะดนตรีและการแสดงที่น้องมายืนอยู่
ครับอยากทราบนิดนึงครับว่าที่คณะนี้ครับแบ่งเป็นได้กี่สาขาย่อยครับสำหรับปริญญาตรีครับ
ตอนนี้มี2หลักสูตรนะครับก็คือหลักสูตรที่1ศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิต
ครับผม
วิชาเอกดนตรีกับศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิตวิชาเอกศิลปการแสดงดนตรีเนี่ยก็มีดนตรีไทยดนตรีสากล
ครับผม อ่าฮะ
และในดนตรีเองคำว่าดนตรีไทยเองก็แบ่งออกเป็นขับร้องปี่พาทย์เครื่องสายแล้วก็ส่วนของทางด้านศิลปการแสดงแบ่งออกเป็นอีก 2แขนงคือ
อืม ครับผม
dance ที่เป็นนาฏศิลป์ไทยกับศิลป์สากลแล้วก็
มีการเต้นมีการเต้น
ละคร
คนที่สนใจที่จะเข้ามาเรียนที่คณะนี้เนี่ยเขาต้องเตรียมตัวยังไงต้องทำอะไรบ้างครับ
ช่องทางหลักเลยคือต้องเข้ามาสอบตรงอย่างเดียวคือออดิชั่นก็คือถือ
อืม
port มา1อัน
ครับผม
กับเตรียมตัวเราบอกข้อสอบไปแล้วครับในระเบียบการใครเข้ามาเรียนจะบอกเลยว่าให้ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ยกเว้นข้อสอบข้อที่2ก็คือไหวพริบปฏิภาณแล้วก็ skill บางอย่างที่อาจารย์จะขอเช็ค
สำหรับตอนนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆครับอาจารย์ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พี่ครับ
ครับ
ต้องการอะไรหรือเปล่าครับ
เปล่าครับพี่แค่มาดูเขาเต้นบัลเล่ต์นิดหน่อยฮะ
อ๋อมาดูเหรอครับ
เออน้องครับรู้จักคนชื่อออฟไหมฮะ
อ๋อรู้จักครับ
อยู่ไหนฮะ
อยู่นี่ครับ
อ้าว
ใช่ผม
นี่พี่ออฟฮะ
ใช่ผมออฟเอง
โอเคฮะน้องๆเราเจอตัวพี่ออฟแล้วนะฮะ
ครับ
วันนี้นะฮะพี่ออฟจะอาสาเราเป็นไกด์พาทัวร์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอเคครับถ้าอย่างนั้นอันดับแรกเลยฮะ
อืม
พาพี่เมี่ยงเข้าไปดูหน่อยว่าข้างในเนี่ยเขาซ้อมบัลเล่ต์กันยังไงได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับ
โอเคงั้นนำไปเลยดีกว่าฮะ
โอเคครับ
ผมว่าเราพอกันก่อนดีกว่าแล้วก็ให้สัมภาษณ์นิดนึงดีกว่านะครับ
ครับ ได้ครับ
โอเคครับ
สำหรับอันนี้ก็คือ สาขาวิชานาฏศิลป์นะครับ
และอย่างที่เราเห็นอยู่ข้างหลังนี่คือ
อันนี้คือนาฏศิลป์ร่วมสมัยนะครับนี่คือกำลังเรียนปรับเรียกได้ว่าเป็นการปรับพื้นฐานนะครับก็คือเหมือนการบัลเล่ต์เนี่ยนะครับมันเป็นเหมือนพื้นฐานการเต้นร่วมสมัยอะไรอย่างเงี้ยครับ
สวัสดีครับขอสัมภาษณ์นิดนึงนะฮะโอเค หลังจากเราจะได้สังเกตได้นะฮะว่าการเรียนบัลเล่ต์นะฮะที่นี่นะฮะมีแต่สาวสวยๆและตอนนี้พี่เมี่ยงก็เจอแล้วฮะหญิงสาวที่สวยที่สุดในห้องนี้ฮะ แนะนำตัวนิดหนึ่งฮะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมอลลี่ค่ะ
น้องมอลลี่อยู่ปีอะไรครับ
ปีสองขึ้นปีสามแล้วค่ะ
อ๋อปี2กับปี3แล้ว
ค่ะเพราะว่า
อยากถามความรู้สึกนิดนึงกับการที่มอลลี่เนี่ยได้มาเรียนที่คลาสนี้เนี่ยได้อะไรบ้างฮะ
ก็ได้ฝึกตัวเองสำหรับตัวหนูก็ เพิ่งจะได้เริ่มเรียนค่ะก็มีลงพื้นฐานมาบ้างค่ะ อนาคตก็อยากจะเป็นครูต่อจากแบบมาสอนที่นี่อะไรประมาณเนี้ย
โอเคครับขอบคุณพี่มอลลี่มากเลยฮะ ครับน้องๆครับถึงเพลานี้แล้วเรามาอยู่ที่ไหนกันครับ
ห้องนี้นะครับมีไว้สำหรับใช้ในการเรียนการสอนของวิชานาฏศิลป์แล้วก็การแสดง ครับ
เป็นการนาฏศิลป์การแสดงนะครับ
ครับอันนี้นะครับคือสาขาการแสดงนะครับส่วนที่เห็นอยู่นี่คือนาฏศิลป์ไทยครับ
อย่างนาฏศิลป์ร่วมสมัยคือที่เราเห็นเขาเต้นบัลเล่ต์
ที่เต้นบัลเล่ต์ใช่
อ๋ออันนี้คือนาฏศิลป์ไทยนะฮะก็คือจะเป็นเรื่องของการรำไทย
ใช่ครับ
โอเคฮะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของภาควิชาอะไรครับพี่อ๊อฟ
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของภาควิชาดนตรีนะครับเป็นเอกดนตรีไทยนั่นเองครับ
แล้วอย่างนี้การเรียนเกี่ยวกับเอกดนตรีไทยเนี่ยมันแบ่งยังไงฮะ
คือมันแบ่งออกเป็น3กลุ่มวิชาเลือก
มี3กลุ่ม
กลุ่มแรกนี้ได้แก่วงปี่พาทย์
วงปี่พาทย์
ครับกลุ่มที่2คือเครื่องสายและอันที่3อันสุดท้ายคือขับร้องไทยเดิมที่ได้ยินกันอยู่นี่คือปี่พาทย์ครับ
อ๋อวงปี่พาทย์
ใช่
แต่ถ้าเครื่องดนตรีอื่นพาทย์ทำไงฮะ
มันพลาดไม่ได้นะครับพลาดแล้ว
พลาดแล้วเพี้ยน
เพี้ยน
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากับมุกเจอของพวกพี่นะฮะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับ
ครับไป
เอาละครับน้องๆ ตอนนี้นะครับพี่เมี่ยงกับพี่ออฟนะฮะก็มาอยู่ในห้องสีดำห้องนี้ครับซึ่งเรียกว่าห้องอะไรครับ
ห้องนี้นะครับเรียกว่าห้อง Black Box Theater นะครับ
ขอถามนิดนึงครับว่าทำไมทั้งห้องนี้ถึงต้องทาเป็นสีดำหมดเลยฮะ
ห้องนี้นะครับเนื่องจากเป็นห้องที่ใช้ในการจัดการแสดงนะครับซึ่งสีดำเนี่ยมันเป็นสีที่เป็นกลางสามารถที่จะปรับรูปแบบตามการแสดงได้ครับ คือในคณะเราอะนะครับไม่ได้มีเพียงแค่อาจารย์ในคณะอย่างเดียวครับเราได้มีการเชิญอาจารย์พิเศษนะครับที่เฉพาะทางเนี่ยเข้ามาสอนด้วยอย่างอาจารย์ท่านนี้คืออาจารย์นิกรแซ่ตั้งนะครับซึ่งเป็นศิลปินศิลปาธรนะครับใช่เป็นศิลปินเฉพาะทางเลยตอนนี้นะครับรู้สึกว่าจะเป็นกระบวนการ improvise นะครับ
improvise
ใช่แล้ว
improvise แปลว่าอะไรฮะ
มันเหมือนกับ เป็นแบบฝึกหัดนะครับเป็นแบบฝึกหัดให้พัฒนาทางด้านกระบวนการคิดของนักแสดง
แล้วก็ พอพายุสงบ พายุมันมาแล้วพายุมันก็ไปใช่ไหม เราก็ ควานหาเรือ กลับขึ้นมาเหมือนเดิม
โอ้โห
ร้อน
เชื่อเลยฮะร้อนมาก เชื่อเลยว่าที่คณะนี้เนี่ยต้องปฏิบัติจริงสมคำล่ำลือเลยครับตั้งแต่มาเนี่ยยังไม่ได้หยุดขยับตัวเลยฮะก่อนจะจากกัน
ครับ อ่ะ ครับ
อยากจะให้พี่ออฟนะฮะบอกอะไรกับน้องๆที่อยากจะเข้าคณะนี้นิดหนึ่งครับ
ก่อนที่จะเข้ามาเรียนคณะนี้ครับอยากให้น้องๆถามตัวเองก่อนดีกว่าว่า น้องๆเนี่ยชอบมันจริงหรือเปล่า
อืม
ถ้าเกิดว่าต้องเอาเวลามาอยู่กับมันจริงๆแล้วเนี่ยสามารถอยู่กับมันได้จริงๆไหม
อืม
นะครับเพราะว่ามันเป็นวิชาที่ต้องฝึกฝนอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นมันต้อง
อืม คือใจต้องรักจริงๆใช่ไหมถึงจะเรียนคณะนี้ได้
ใช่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 ครับมันไม่ยากหรอกแต่ว่าใจต้องอยู่กับมันจริง
สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณพี่ออฟมากๆที่คอยมาเป็นไกด์นำทางให้พวกเราในวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ
ๆครับ อ่า ครับผม
ส่วนในครั้งหน้านะครับน้องๆพี่เมี่ยงเนี่ยจะพาน้องไปที่ไหนคณะอะไรอะไรยังไงนะฮะจะน่าสนุกขนาดไหนเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ
ช่วงหน้ามาติววิชาเคมีกันนะครับ